สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับตะตวงตวงนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ครับคนดู วันนี้พี่ก็จะมาอธิบายนะครับเรื่องของแบบนี้นะว่ามีอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างนะทุกคน อันนี้บางคนสงสัยเยอะมากแบบเพิ่งเล่นนะ พี่ครับเวลาแบบตุยเนี่ยของตกหรือเปล่า คือตอบให้เลยนะครับว่าตกหมดเลยนะครับ ยกเว้นอ่ารถนั่นเองนะ คือในกระเป๋าตกหมด แล้วก็เงินก็ตกหมด แต่ถ้าน้องแบบอ่าไม่อยากตกนะครับ ก็คือต้องเอาไปฝากในบ้านนะทุกคน ดูดิ ดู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  ขนาดพี่แค่เพิ่งเปิดคลิปพี่จะโดนสอยเนี่ยโคตรนักเลงอ่ะ ดูดูมันทำอะไรพี่ไป คนนักเลงอ่ะ น่ากลัวจริงครับแบบเนี้ย คือใครแบบอ่อนแอก็อยู่ไม่ได้นะทุกคน โดนเช็คตลอดนะคนดู <laughs> นะครับประมาณนี้ไปก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะทุกคน ใครที่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็กดไลค์กันทีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วย ไป let's go ทุกคน ก็อันดับแรกเลยถ้าของไม่อยากตกนะครับ พวกอา item ต่างๆในในกระเป๋านี้นะทุกคน คือเราต้องไปฝากนี่ครับ เนี่ย คือทุกๆบ้านมันจะมีนะครับที่ฝากของนะ เนี่ยแล้วก็ฝากอุปกรณ์ได้นะทุกคนเนี่ย ถ้าฝากในกล่องเนี่ยมันจะไม่หายนะทุกคนสำหรับคนที่อยากเปิดกล่องเนี่ยเยอะๆเนี่ยไอแบบพับเยอะๆเนี่ยคือเราต้องเติม Robux นั่นเองนะทุกคนเนี่ยขยายกระเป๋าไปเรื่อยๆเติม Robux เติม Robux ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ช่องมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับประมาณนี้เลยได้ตรงนี้คืออะไร อันนี้คือที่ซ่อมอาวุธนั่นเองนะทุกคนแบบอาวุธที่เรากำลังจะพังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถซ่อมได้เลยนะครับแบบนี้เป็นแบบอะไรที่สนุกพอสมควรนะทุกคนเหมือนแบบ gta หรอหรือ FiveM อะไรประมาณนี้คนดูสนุกจริงครับสนุกจริงโอเค แต่สำหรับใครที่แบบอยากเช่าบ้านนะเราก็สามารถเช่าได้เลยนะนี่เช่าได้เลยนะคนอ่าอันนี้คือพี่เป็นเจ้าของเห็นไหมอ่าเป็นชื่อพี่เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็สามารถล็อกได้นะทุกคนล็อกประตูได้นะครับล็อกประมาณนี้ได้เลยเห็นไหมแต่คนก็สามารถเข้ามาได้อยู่ดีทุกคนเนี่ยมาทุบกระจกมันก็เข้าได้นะครับคนดูอันนี้คือบ้านที่เขาแจกนะมันมีแบบบ้านเติมก็มีนะคนดูบ้านเติมก็มีนะอ่ะเดี๋ยวพี่ดู อ่ะเห็นปะ อันนี้คือสามารถ เห็นไหมเข้าได้แหละประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูบ้านเติมมาพอดูบ้านเติมถ้าพี่มีตังค์พี่ว่าก็อยากจัดอยู่นะบ้านเติมอ่ะคนดูเนี่ยบ้านเติมนะคนดูเนี่ยไอ้บ้านเติมเนี่ยคืออยากจัดมากครับคือมันสามารถปิดกระจกได้ด้วยปิดอะไรได้หมดโคตรเท่อะคนดูเอาง่ายโคตรเท่อ่านี่เป็น Robux นี่เลยครับคนดูนี่ประมาณนี้เลยครับอุ้ยพี่โดนเช็คว่ะ คนดูพี่โดนเช็คไอคนนี้นี่หว่าที่เริ่มเริ่มต้นคลิปอ่ะคนดูทำไมมันมันมาเช็คพี่วะพี่ยังไม่ทำอะไรเลยเว้ย <laughs> แม่งน่ากลัวว่ะแต่ละคนแม่งน่าน่ากลัวกันจัดอะคนดูอ่าแล้วเงินนะครับก็คือฝากธนาคารนะทุกคนคือมันจะเป็นตู้แบบนี้นะเห็นไหมมันจะเป็นตู้แบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยเราก็สามารถฝากธนาคารได้อ๋อ คนอย่างเยอะคนดูอ่าจะพาไปดูเลยกันอ่าเดี๋ยวพี่ฝากธนาคารนี้อ่าตรงนี้ธนาคารนะครับทุกคนเราก็สามารถฝากได้แต่สมมติถ้ามันขึ้นสีแดงๆแบบนี้มีคนงัดตู้อยู่นะครับเราก็ไม่สามารถอ่าฝากได้นะมันติด cooldown นะประมาณนี้คนดูโอเคอันนี้เรื่องเงินเรื่อง item น่าจะพอสมควรแล้วนะทุกคนต่อไปก็อ่าเรื่องเวลาผมออกเกมของผมจะหายไหมอ่ามีคนถามเยอะมากนะครับก็คือถ้าเราไม่ขึ้นหัวกะโหลกตรงซ้ายไหนไหมอันนี้คือขึ้นแล้วมันชนพี่เห็นปะมันติดสถานะแบบต่อสู้อยู่นะครับเราไม่สามารถออกได้นะมันจะออกได้อยู่ที่ประมาณสิบห้าวิหรือยี่สิบวินะครับมันก็จะออกไปเองนะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมันจะออกไปเองครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อ่าเห็นไหมออกแล้วคนดูนี่ครับก็สามารถออกเกมได้นะทุกคนอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากต่อสู้หรือหนีนะครับถ้ามันขึ้นสีเขียวๆแบบนี้มันคือจุด safe zone นะครับก็สามารถแอบได้นั่นเองครับทุกคนมันจะมีโอ้โหนักเลงจัดนักเลงมากเซิร์ฟนี้คนดูพี่อยากจัดมันมากเลยเดี๋ยวค่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยตอนนี้พี่อาอดกั้นใจอยู่นะครับเดี๋ยวพี่จัดมันแน่ครับทุกคนร้อยทำคลิปเสร็จก่อนนะครับประมาณนี้มันจะมีอ่าประมาณห้าจุดมั้งครับคนดูอ่ามีร้านจักรยานครับทุกคนร้านจักรยานเสร็จแล้วก็ร้านปืนร้านปืนก็ safe zone นะทุกคนร้านปืนก็ safe zone โอเค ร้านแต่งรถก็ safe zone นะตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าร้านถุงเงินหรือว่าร้านขายของนะมันก็เป็น safe zone เหมือนกันนะทุกคนอ่าเข้ามาดู นี่นะครับมันสามารถขายของได้นั่นเองนะในในเกมนะนี่ขายไปปุ๊บเรียบร้อยครับคนดูเห็นไหม ได้ละ นี่เป็นไง โคตรชิล แบบเวลาเราฟาร์มของของเต็มเลยเนี่ยเราก็มาอ่าย่อยได้นะประมาณนี้ ต่อมานะก็คือร้านขายรถนั่นเองครับคนดูนี่ร้านขายรถนะก็เป็น safe zone เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ร้านแต่งรถตรงนี้ก็ safe zone เหมือนกันนะประมาณนี้ใครยิงวะมันมีคนยิงวะคนดูเมื่อกี้เนี่ยพี่อยากจัดมากเลยวะเฮ้ยเป็นโปรเนี่ยทำมาเล่นไปเหมือนเป็นโปรนะวิ่งวอล์กอะตัวมันมีวอล์กวิ่งวอล์กเห็นปะหรือว่าเน็ตมันวะไม่รู้ว่าเน็ตมันหรือเปล่าหรือว่าโปรนะคนดูต่อไปนะถ้าใครแบบอยากให้แบบยิงคมๆนะอันนี้คือพี่แนะนำว่าให้ปรับ เอฟ พี เอส นะนี่ยิงคมๆเลยให้เป็นสองสี่ศูนย์แบบมันลื่นอ่ะมันจะ smooth ขึ้นนะทุกคนไอพี่ลืมปรับในต้นคลิปอ่ะอ่ามัน smooth แล้วเห็นไหมมันจะ smooth ขึ้นนะครับประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราไปร้านแต่งรถต่อนะคนดูพี่ยังไม่อธิบายเรื่องอ่ารถเลยวันที่สามอ่าเดือนนี้พี่ไม่ได้ทำคลิปอัปเดตรถนะทุกคนมันคือรถคันใหม่นะรถประมาณนี้เลยมันคือรถแนวแก๊งนะนั่งได้หกคนแล้วก็มีเกาะมีอะไรแบบโกงๆอ่ะคือพี่ไม่ได้สุ่มนะครับเพราะเหมือนพี่ไม่ได้ใช้อ่ะคือพี่เล่นคนเดียวอ่ะเข้าใจไหมเทพไปรวมกลุ่มอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะเล่นคนเดียวพี่สุ่มไปมันก็มันก็เปลืองเงินเปล่าๆนะคนดูพี่เลยแบบไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะแต่ไอเนี่ยพี่คิดว่าแม่งออกยากไปวะเดี๋ยวรอก่อนอ่ะรอให้มัน rate ก่อนมันนั่งสี่คนเหมือนกันอ่ะคือรถคันนี้นะรถคันนี้เหมือนเหมือนปรับ rate มาเหมือนกันนะปรับ rate ให้มัน drop ง่ายเหมือนกันนะไอเนี่ยแล้วก็รถไอเนี่ยไอเหมือนรถทหารอ่ะโคตรโหดอ่ะหกคนอึดมากใส่เกราะนะครับสำหรับเล่นแนวแก๊งนะทุกคนสำหรับพี่ไงเล่นคนเดียวก็เอามาแต่งนั่นแหละดีแล้วนั่งได้แค่สองคนนะทุกคน introvert ไงประมาณนั้นนะทุกคนแต่สำหรับพี่ถ้าแบบแนะนำจริงๆนะสำหรับคนที่เล่นคนเดียวก็เอามาแต่งก็ได้ครับมันไม่สามารถตีข้างหลังได้อะเนี่ยมันไม่สามารถคนซ้อนไอคนที่ข้างหลังเราอะไม่สามารถตีเราได้เข้าใจไหมแต่ ข้างๆนี้มันก็ไม่สามารถตีเราได้เว้ยคนดูก็คือโกงอ่ะมาแต่งก็คือว่าโกงระดับหนึ่งอ่ะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปแต่งรถโชว์แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแต่งรถก่อนตอนนี้พี่ยังไม่เสริมเบรกเลยว่ะคนดูมีคนบอกว่าเสริมเบรกแล้วมันจะอ่าไม่พลิกคว่ำหรือว่ามันเบรกดีขึ้นนะเดี๋ยวพี่จะลองดูทุกคนเวลาพี่ไม่เสริมเบรกอ่ะมันจะพลิกคว่ำบ่อยเว้ยทุกคนเข้าใจไหมเดี๋ยวพี่ว่าจะเสริมเบรกดูนะเสริมเบรกแพงไหมอ่ะตอนเนี้ยดูดิเสริมเบรกอ่าเบรกไม่รู้ว่าเบรกเบรกถึงสามเบรกถึงสามเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวพี่กดไปสักสี่แสนนะคนดูสี่แสนเลยนี่เห็นไหมสี่แสนโอเคเดี๋ยวพี่จัดเบรกเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวโดนโปรสอยไปเนี่ย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเสริมเบรกเลยทุกคนโอเคเสริมไปเลยปึ้งเสริมหนึ่ง แล้วก็เสริมสอง เสริมสามปึ้งอ่าประมาณอ่าสองแสนหกทุกคนเสริมเบรกสามนะสองแสนหกประมาณนี้ทุกคนโอเค มันทำให้เบรกดีขึ้นนะคิดว่านะทุกคนไหนๆมาก็มาแล้วทุกคนเราแต่งสีรถดีกว่าพี่อยากได้สีดำว่ะโอเคขอสีดำหน่อยเอาเคลือบรถไงรถจะได้เท่ๆสีดำอ่ะมันได้กลมกลืนด้วยสีดำโอ้โหสีเขียวป่าโอ้ยไม่เอาอ่ะสีขาวเข้มเกินไม่เอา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 เอาสีดำได้ปะพี่เป็นนักล่าไงนักล่าต้องสีดำเว้ยแบบทึบๆอ่ะมันจะได้มองไม่เห็นเว้ยโอ้โหมาแต่งสีแดงแต่เลยวะมันจะสวยวะคนดูพี่ว่าไม่น่าวะไม่เอาอ่ะพี่ชอบสีทึบๆอ่ะคนดูมันสีดำมันเป็นนะโอเคดำมาถือว่าสวยมากคนดูต่อไปก็อ่ะล้อไหมล้อสักหน่อยไหม เอาล้อด้วยเนาะไปจัดหน่อยจัดล้อหน่อย จัดล้อสักหน่อยคนดู ล้อแบบเฟี้ยวๆหน่อยนะแบบดีๆอ่ะ limited หน่อยดิ วิเอาดิเอาดิว้าวทุกคนดีป่ะ บี เอส ไม่รู้ว่าอะไรหรือเปล่าอันไหนวะป่ะเดี๋ยวเราใส่เลยแล้วกันเนาะ อ่าใส่สีดำแล้วก็ใส่ล้อนะทุกคนอุ้ยเท่ป่ะเย้ล้อแบบโลโก้แบบเท่ๆเลยนะเว้ยพี่ว่าน่าจะราคาสูงอยู่อะทุกคนเดี๋ยวเท่จัดเท่จัดทรงแบบเท่จัดเนาะเท่จัดละต่อไปก็อะไรดีวะแต่งอะไรดีไอปีกป่ะคุณดูแต่งปีกป่ะปีกรถอะเราลืมเปิดอ่าลืมลืมลืมไอ้นี่ปีกรถป่ะห้าหมื่นป่ะจะจัดได้เท่ๆขอจะเท่หน่อย เอ้ยเท่ป่ะหุ้ยเท่อยู่นะทรงเนี้ย เอส อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง โอ้โห เอส อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง โอ้โหสามสิบสองอันต่ำสุดอะคนดูไม่เป็นไรหรอกแต่แต่พี่คิดว่ามันน่าเท่อยู่แหละเนาะทรงเนี้ยเท่ปะก็เท่อยู่นะเว้ยปลอบใจตัวเองหรอกไม่ใช่หรอก <laughs> ประมาณนี้คนดูเดี๋ยวทรงทรงแบบหมกนะรถคันนี้หมกหมกอยู่อะสำหรับพี่นะคิดว่ามันดีไหมถามว่าดีไหมมันหน่วงท้ายว่ะแต่มันเบรกดีขึ้นแล้วมันไม่ปัดอะมันรู้สึกว่ารถไม่ไม่ปัดขึ้นถ้าพี่ขับนะใครๆก็รู้ว่ารถพี่คว่ำอะขับทีเลี้ยวโค้งอะเฮ้ยมันมันดีขึ้นด้วยทุกคนมันดีขึ้นนะพี่สำหรับสำหรับพี่นะว่ามันดีขึ้นแต่มันเป็นแบบเวลาเลี้ยวอะเวลาเลี้ยวมันแบบอ่ามันไม่คงเคงอะแต่อูรุตไม่แน่นะอูรุตเอ้ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้นะชอบเมื่อกี้นะมันมันควรคว่ำเลยเว้ยสำหรับพี่นะถ้าพี่ขับอะสำหรับอาชีพนะทุกคนก็คือตรงนี้ครับร้านนี้เลยตรงข้ามกับอ่าเซเว่นนะทุกคนมีอ่าปลูกผักนะปลูกผักแล้วก็ซื้อเนื้อแล้วก็เชฟนะเชฟแล้วก็ถูพื้นนะครับประมาณนี้เลยพี่อาจจะไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่นะเพราะพี่ทำคลิปแยกไว้ในช่องแล้วทุกคนก็ไปดูคลิปได้นะพี่ทำหมดแล้วพวกอาชีพนะทุกคนเดี๋ยวคลิปมันยาวไปนะทุกคนโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ลองลองอาวุธสักหน่อยดีกว่าเนาะใกล้จะจบคลิปแล้วเอากล่องทองดีกว่าเนาะถ้าได้อันไหนพี่ก็จะได้อันนั้นนะคนดู เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า เลยลุงลุงเอา พี ห้า ให้ผมโอ้ยได้ขวานมาคนดูพี่ไม่เอาขวานจริงเหรอวะเอาดีให้พี่เล่นขวานจริงเหรอวะคนดูไปเล่นขวานก็เล่นขวานแล้วคนดูแต่เราต้องซื้อน้ำยานะเว้ยถ้าโปรก็ซวยอ่ะ เฮ้ยลูกซองได้ยินเสียงลูกซองไหมใครมีลูกซองอ่ะเมื่อกี้เนี้ยผมได้ยินเสียงลูกซองด้วย เอาดี
เอฟ ซี ครับพี่
ไม่โปรเอาเลยโปรใครเล่นโปรครับเอาดีเอ้ยรู้จักด้วยเหรอ <laughs> ลงมาดีถ้ารู้จักอะมาดี ลงมาเว้ยลงมาเว้ยโอ้ไม่ลงเลยทำไมไม่ลงเดี๋ยวตายของขึ้นให้เอาอ่ะถ้าพี่ลงแล้วเองลงไหม โอ้ยเกือบตุยนะเกือบตุยนะ เกือบนะเอาเปล่าแจกแจกขวานทองข้างล่างอ่ะโยนข้างล่างอ่ะใครได้ไปนะหนึ่ง สองหยอก แบบนี้ก็ได้ก็เหลี่ยมเฮ้ยเกมนี้พี่ก็ดังเหมือนกันนี่หว่ามีคนรู้จักเยอะเหมือนกันนะเว้ยคนดูก็เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี เฉยเลยเนี่ยหลายคนบอกว่าพี่ผมโดนโปรเยอะมากพี่ไม่โดนบ้างหรอคือเอาง่ายๆพี่เล่นอ่าเซิร์ฟพรีเมียมครับหรือว่าเซิร์ฟพันเองนะทุกคนก็คืออ่ามันแล้วแต่คนนะแต่พี่เสียมันเกือบเกือบสี่ร้อยนะถึงเติมซื้อพัดได้อะคนดูก็คือนี่นะครับเซิร์ฟพันนะเห็นปะเซิร์ฟเวอร์ Blockspin บวกนะทุกคนนี่แบบนี้เลยแล้วก็กดเข้าไปเลยครับมันก็เป็นเซิร์ฟเวอร์พัทนั่นเองครับคนดูมันก็จะไม่มีโปรด้วยนั่นเองครับถือว่าดีเหมือนกันนะมันจะหาเซิร์ฟไม่ ping ยากอยู่นะคนดูวิธีเปิดแบบดูเซิร์ฟ ping ไม่ ping นะก็กดตั้งค่านะแล้วก็เลือกไปข้างล่างครับสถิติภาพนะทุกคนกดเปิดนะเห็นปะอันนี้คือเซิร์ฟไม่ ping นะครับเห็นปะร้อยห้าสิบไม่ ping นะอันนี้คือไม่ ping ถ้าใครรู้สึกว่าเกะกะจอนะครับเราก็สามารถปิดนะครับทุกคนโอเคปิดประมาณนี้ประมาณนี้เลยคนดูถ้าแบบไม่อยากเจอโปรนะอันนี้คือพี่แนะนำว่าให้ให้ลงทุนแบบเป็นเซิร์ฟพัทแบบเนี้ยมันก็จะมีโปรมันจะมีแบบพวกตึงๆทั้งนั้นเลยพวกเอาแบบของทองของทองของม่วงแบบนี้ของม่วงอ่ะมีให้เห็นครับคนดูของม่วงของทองอ่ะมีให้เห็นแน่นอนครับทุกคนก็เร็วๆนี้จะมีอัปเดตตกปลามาใหม่นะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะอัปเดตตกปลาอาจจะเป็น safe zone หรือเปล่า safe zone ตกปลาแต่ถ้าไม่ใช่ safe zone ไม่มีใครตกปลาหรอกเอาจริงๆเลยสาระเลยโดนล็อกหัวครับถ้าเซิร์ฟธรรมดานะโดนล็อกหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกไปตกมาตกปลาปุ๊บโดนลงน้ำทำยังไงอะแบบ <laughs> ตัวลงน้ำอะคนชนอะเนี่ยขับรถชนอะมันต้องมีพวกมันมันมีแน่นอนอะอ่ะไม่พี่ก็พวกเองอะขับรถชนเขาอะเออเนี่ยชนบุ้มบุ้มบัมซัมเบ้ชนตุ้ม <laughs> ลงน้ำอะเองเข้าใจปะอันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นแบบ safe zone หรือเปล่าถ้า safe zone ก็ดีดิมันจะได้แบบมีคนเล่นเยอะนะแบบ เอ เอฟ เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้เข้าใจไหม เอ เอฟ เค ตกปลาถ้าเป็นแบบที่พี่คิดแบบเป็นวงอ่าแบบวง safe zone ไม่สามารถ kill กันได้ถือว่าค่อนข้างดีนะอันนี้คือเขากันโปรได้อยู่อะแบบนั้นอะโอเคประมาณนั้นแต่ถ้าแบบไม่ใช่ก็ขับรถชนได้หรือว่ายิงปืนได้อันนี้ก็ต้องไอ้มินก็ต้องเออต้องดูอะเออดูดีๆอะประมาณนั้นทุกคนดูก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะมีสาระเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย แต่ใครที่กำลังหาไอเทมเสริมอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้หน้าช่องนี่ประมาณนี้เลยหน้าช่องแบบนั้น โอเค ไปจำกันได้แล้วเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี